ไปเปิดได้เฟซกันแล้วเห็นโพสเฟซพอดี ก็เลยว่าโอ้ว่าเหรอตัวนี้ก็เลยออกมาเลย
นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศจุทงครับจูไฟ คิดหอดขึ้นนอนหน้า เพลงของไอ้ย่าไอ้มนแค้นแกนคุณฝนว่า บรรยากาศหาซื้อบ่ได้เลยครับถนนสุขุมวิทไม่มีนะครับ <laughs> โอ้ยเหลือใจได้อพี่น้องเอ้ย เมื่อจากไกลพี่น้องเวลาผ่านมาอะไร เมื่อจากไกลจากบ้านเวลานั้นผัดจวนมาซะแล้ว แต่ว่าเป็นการ รีแลกซ์นะพี่น้องเนาะ เอามากินของแรงกันเด้อบ่านี่น่ากินหลายครับน่ากินหลาย คนปลามีปืนเหรอครับมื้อนี้ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์กันแล้วกันครับขอบพระคุณ หนึ่งพันเก้าร้อย คนติดตามนะครับ ช่องบ้านๆ ก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องกันแล้วกันที่เพิ่งเบื่อหน่ายกันเด้อครับเด้อมุงกระทายดีเนี่ยบ่ดีเนี่ย ตัดต่อกับตามบ้านๆล่ะพี่น้องนะครับ ทุกพี่กำลังปอไฟอยู่นี่ ดังดำหมดละบัน อันนั้นพี่น้องเด้อไปกินของด้วยกันครับเสียต้องกินครับสิมก โอ้ยหลายอย่างพี่น้องหลายอย่าง ครับตัวแรกของฤดูกาลนี้พี่น้อง ปลาคอใหญ่ <laughs> โอ้ยเนาะ ปลาคอใหญ่ตัวเนี้ย ปวด โอ้เห็นแต่ในกินเนาะจังสีอิ่มตอนนี้ แต้มแรกของฤดูกาลนี้ครับ แต้มที่สองของปีครับ แต้มแรกปลาคอน้อยมานี่ อันนี้ก็น้อยคือกันพี่น้อง เออพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับ ปลาคอน้อยพ่อได้ปูน เบ็ดปลาครับเบ็ดปลา
เราจะออกมาพี่แล้วนี่
ครับพี่น้องครับเที่ยวแรกครับ พ่อได้ปนอยู่เนาะพี่เนาะ
เดี๋ยวคนอยู่
พ่อได้ปนพ่อได้ปนครับ ฤดูกาลใหม่ ของ พ่อลุงลิ <laughs> พี่ไส้พอเฮ็ดให้ ตะหลายปีแล้วล่ะครับเอามาจุ่มน้ำเทียแน่สนอกหมอดจะมากิน เอามาแล้วมาลงมือนี่
เรื่องของกล้องเขาด้วยมัน
เราไปหากินของแรกก่อนพี่น้องครับ เที่ยวแรกครับเที่ยวแรก เงี้ยเป็นตะเดียมเที่ยวสองโมงเงี้ยนี่ มดเออจังหวะกันครับ
สองเถียวพอดี
กินเขากันพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องครับ พอดีพยายามเบ็ดว่าหันใดปลาไหลสามตัว แต่ว่าบ่ได้เห็นคลิปเดี๋ยวครับผมนั่งดังไฟอยู่ไอคนพยายามมา กำลังย่างพี่น้องนี่ครับ ย่างขึ้นมากินเลยครับผมบรรยากาศ โอ้ บ่อยากพากหนังผีบ่อยากมีปืนแก๊ปคือเขาว่านะครับ อันนี้มกลาบมาตะบัน ปิงปลาไหลครับกับเขา ปิงห้วยเกียร์เลยครับ เอาส่งกำลังใจให้พี่น้อง อยู่อิสราเอลด้วยครับเด้อ เอฟ ซี มันหลายคนอยู่ครับมันอยู่เมืองนอกอยู่อิสราเอลนะครับตอนนี้กำลังหลบบังไฟอยู่พะนะวะ ครับขอให้รอดปลอดภัยครับคุ้มคุณพระคุ้มครอง เอาบรรยากาศอยู่บ้านมาฝากครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศป่าเขา ยามกลางคืนพี่น้องนี่ สมัยผมเป็นเด็กหน่อยมานอนหน้าแต่เป็นเด็กหน่อยผมผมออกมานอนหน้าตั้งแต่อยู่ป .หก ผมแล้วครับ ผมคนมักแนวหมู่นี้เนาะ กำลังปิ้งปลาไหลครับพี่น้องครับ มานำกันได้ครับเด้อ เอฟ ซี ปิ้งปลาไหล ยามเบ็ดมาแล้วใส่เลยครับนี่ คัก นะครับ ปิ้งหอมๆกินครับพี่น้อง ผู้เพิ่นบ่กินปลาไหลก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อครับ ขออนุญาตบาดคำกันแล้วกัน นี่ครับ บรรยากาศ กับอ้ายไส้เพิ่นครับผม อืมตรงนี้ตรงหน้าครับผมยกโปแล้วครับ มี สมงัวครับ
เปรี้ยวโคเปรี้ยวโค
อันนี้ขาดบ่ได้ครับผมนี่ไปอยู่ไสกระสร้างไปอยู่เมืองนอกกระสร้างนี่ปลาแดกบอง นะครับ กับสมงัวครับผม นี่แหละก็กินอยู่ทงอยู่ทากับกล้องเขาขาดบ่ได้แน่นอน มื้อนี้อาจสินอนนี่ครับนี่ วันนี้ผู้เฒ่าผมมานอนนะครับวางแรงนี่ตะกี้ผมก็มาปล่อยไก่เลี้ยงอยู่พี่แหละพี่น้อง นกเขาก็หายไปพี่แหละตะกี้ วันนี้มันเหลียวมันหลายครับ เพิ่นว่าขอบ้านซะหำมาสั่นกันเลย วันนี้ก็ไปแบ่ง นกจากค่ายกู้กาสิงมาครับผมสองตัวเจ้าเช็คบินกับเจ้าอ้างนะครับ อ้างนี่บ่ทันตั้งชื่อหรอกครับเดี๋ยวเครื่องขึ้นชื่ออยู่ คู่กากากอยู่ครับ นี่พี่น้องมกกลับ บรรยากาศอยู่ทงไห้ทงหน้าครับโอ้ย หนังอังกอร์เนาะที่กี้เนาะ ปิ้งปลาไหลพี่น้องปลาไหลเบ็ดครับ คั่วอยู่สาเลยครับ <laughs> มานำกันนะพี่น้องเด้อครับบรรยากาศบริไทย เอฟ ซี เบิ้งกันเทียมาใส่เบ็ดก็ได้ นี่ถือโอกาส นอกเรื่องนี้ครับบางเทีกับช่องผมกับมีนกเขาน้ำเนี่ย ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยแสนสละครับผม ตามสไตล์นะครับ ยี่สิบห้านะพี่น้องจะเดินทางลงไปสมุทรปราการนะครับ อาจารย์อยู่สมุทรปราการก็โทษน้ำหรอ อาจารย์มหอนหมดเลยครับผมเสียวกงนกมาสันมากงที่ผมแบ่งมาจากอุตรดิตถ์นั่นแหละครับเป็นเตียวตัว กับดินเอียดนะครับมื้ออื่นก็สิไปเอาดินเอียดมาให้ลูกค้า นะครับสองสามเจ้า เจ้าละสองโลสามโลครับพี่น้องกับบ่ท่านได้ดีปานใดดอกครับแต่ว่ามันก็ขึ้นซ่าแล้วครับขึ้นเกลือแล้ว ก็ใส่ได้นะครับให้นกกินได้ มื้ออื่นก็สิไปจัดการให้ครับผม ยี่สิบห้านะครับกลับไปเมืองกรุงคือเก่า กลับไปสู่โหมดเดิมนะครับพี่น้อง <laughs> หลายท่านหลายคนก็ว่าโอ้ยอยู่บ้านกำลังม่วน คือว่าแหละครับแต่เขาเอิ่นกลับเนาะพี่น้องเนาะคำสั่งจากทางราชการก็ต้องเฮ็ดนะครับ เอาเป็นลูกน้องเขา ครับ คนลงคนบอกหยอกๆเด้ มันเฮ็ดมันขัดคำสั่งเขาบ่ได้แล้วพอบ่ได้เป็นนายกผมว่าเด้ เป็นจังซั่นล่ะครับพี่น้อง ครับเอาใจซอยพี่น้อง เอฟ ซี ทางอิสราเอลด้วยครับเด้อ ให้รอดปลอดภัย ลบกระสุนกระสุนใหญ่ถึกนะ พุทธังบังธัมมังบังสังฆังบังคือว่าล่ะครับ เอาประมาณนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวปิ้งปลาสุกโดยไทยให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับโดยพยายามเบ็ดน้ำ นะครับมื้อนี้ได้สี่หาแต้มแล้วครับผม ยามแถวแรกนะครับแถวสองแต่ว่าเงียบ่หลายครับมื้อนี้เพิ่งซ้อมกองนะครับ มาอยู่บ้านนี่บ่ได้พักกระเทียดอกพี่น้องนะครับงานหลาย เรียกกระหลายน้ำนะครับ ธรรมดาแหละครับ มามันคุ้มนะครับพี่น้องบ่ได้นอนเว้นจักเทื่อเลย <laughs> อยู่ห้องสมุทรปราการยังว่าได้นอนเว้นดิ แต่มาอยู่บ้านนี่บ่ได้นอนเว้นนะครับ ไปหันไปนี่แน่ซั่นน่ะเกี่ยวหญ้าเกี่ยวยู เอาจังซั่นแหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวปิ้งปลาสุก จังว่ากันอีกรอบนึงครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ แนวกินสุกแล้วครับผม ปิ้งเอียน เพิ่นว่าสุดยอดเนื้อคือหมานะครับสุดยอดปลาคือเอียนมาสั่นผู้เฒ่าเก่าว่า มานี่ครับมาเบิ่งมาหลุดมกลาบกันพี่น้องมกใบจานนะครับนี่ ใบจานแล้วก็มกใบตองครับหอมนินครับผมมกลาบครับลาบมื้อเช้านี่ครับพี่น้อง กินลาบหมดมื้อเลยบ่นี่ตั้งแต่เช้าเช้าเที่ยงแลงนะครับ ชีวิตจะมีลาบมาสั่นว่านี่ครับ เอาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อพุ่นคนทอมๆเลยฮอนฮอนฮอนครับเป็นฮอนฮอนฮอน มากินข้าวแลงนำกันครับผมพี่น้อง นอกจากข้าวก็มีดอกว่าไทยติดยี่ห้อนะครับมันเป็นติดค่าโฆษณาครับมันช่องที่ถือบล็อก นะครับเนี่ยสองเศร้า
ฟังเสียงก้อนผักของหมดเลย
อืม ครับผมมากินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องครับ นี่นะครับบรรยากาศอยู่ทงไฮทงหน้า วางเว้นจากการต้อนกกับมาใส่เบ็ด เดี๋ยวว่าจังว่าอยู่โอ้ยบ่ท่านอยากกลับสมุทรปราการกะ เวลาผ่านมาอะไรนะครับมาจากไกลพี่น้องเวลานั้นปัจจนมากคือเขาว่าล่ะ เจอกันครับผมพี่น้องสายเมือง ยี่สิบห้าเดินทางนะครับตอนเย็นหอดครับผม ก็จะกลับไปสู่สายเมืองให้เจ้าเช็คบินกับเจ้าอ่างนะครับสองตัวที่จะเดินทางไปนำ มี เอฟ ซี โทรมาอยู่ครับ <laughs> แบ่งต่อบ่ครับพระสันว่าโอ้ยหอนตะแบงมากวันนี้ครับพี่น้อง สองเท่าสนองบักอ่าง ผมขอขับรถสามร้อยครับสองพันสามมาร่วมทรง นะครับ ผมขับรถไปมันใกล้ๆที่พี่น้องจากบ้านผมเนี่ยเจ้าตูนะครับไปเกษตรวิสัย เติมน้ำมันหกร้อยนะครับ ผมขอสามร้อยก็แล้วกันเครื่องทาง นะครับคันที่แบ่งต่อก็ได้บ่ว่ากันครับคันที่ไปฝึกแต่ว่าเป็นนกบ่ทันได้เฉลยนะครับเด้อ หางเงานะ อ่างหกถึงเจ็ดค่ำครับพี่น้องบางยกเกือบตลอดนะครับ สับอ่างนูนางมาสั่นว่าเจ้าของคนว่าแต่ว่าผมบ่ทันเห็นมันนูนางหรอกนะครับจะเห็นมันสับอ่างอยู่ ส่วนเจ้าเคบินนี่เป็นนกเป็นนกต่อหลักนะครับแบ่งจากคนมา สามสิบห้าครับพี่น้อง ครับพี่น้องเอาต่อก็ สามสิบแปดนี่แหละขอค่ารถสามร้อยคือกัน นะครับ เอาประมาณนี้ครับพี่น้องครับ กินข้าวยามแลงครับผมมานำกันเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ หนึ่งพันเก้าร้อย คนติดตามนะครับขอบคุณหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่น้องไว้ที่เพียงเท่านี้ครับผมกินข้าวแลงกันเด้อครับเด้อปืนกล้องเขา ครับ กลับไปหอดสมุทรปราการว่ามีบรรยากาศแบบนี้ได้ครับ <laughs> หาอย่างที่แบบนี้ พูดแล้วครับเกี่ยวเขาอะไรที่สีน้ามาไหมครับผมมือทิ้นหมดละ เอาสวัสดีพี่น้องไว้ที่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ